ครับ เรามาดูงานที่เสร็จแล้วจะอยู่ประมาณนี้ในการเก็บงาน ก็มาเริ่มวิธีกัน ก็เริ่มแรกก็จะเช็ดด้วยทินเนอร์ จะไม่มีผลต่อกระเบื้องยางในพื้นผิว เราก็จะเช็ดไปรอบๆ บริเวณเนื้องานที่เราจะอุดด้วยโป๊กแข็งในชั้นแรก เมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มาติดด้วยกระดาษกาวทุกจุด เพราะการเพิ่มเนื้อจะผ่านหลายขั้นตอนตั้งแต่การโป๊กเหลืองขึ้นมา2รอบ แล้วจึงยิงแดบเทา สุดท้ายถึงจะทาสีด้วยสีอุตสาหกรรมที่เราผสมให้ได้เท่ากับผิวพื้นกระเบื้องยาง มาดูการแกะกระดาษกาวออกมาแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่กัน เมื่อมีการเปื้อนเราจะเช็ดด้วยทินเนอร์บ่อยครั้ง ผิวปลั๊กไฟจะเสียหาย มาดูผลงานที่เสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้